รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประ
นี่ นี่นะคะเฮาสิมาลดความอ้วนโดยการกินเป๊ปซี่ สวัสดีจ้าบ่ได้ลงคลิปโดนแล้วนะจ๊ะกะ มาพบกับ Kikie Channel อีกนะคะ นี่กะคือสิจำกันบ่ได้เนาะ ตอนนี้ <laughs> อ้วนขึ้นอย่างแรงเลย ช่วงนี้ก็ช่วงโควิดนะคะ จั่งใดกะดูแลเจ้าของนำ มื้อนี้ข้อยก็สิมา ข้อยก็อยากสวยคือเก่าก็เลยสิมาหารื้อตู้เย็นหาแนวกินแบบว่าลดความอ้วน เบิ่งแต่หน้าแหน่ บวมขึ้นเบิด เดี๋ยวเราก็สิไปเบิ่งเลยว่าการลดความอ้วนนี่สิลดได้อีหลีบ่ ไปเบิ่งกันเลย เราก็สิมาเบิ่งของแชแดนซื้อมาจักสิกินได้พอจักมื้อ เราลดความอ้วนนะคะ เราสิเลือกกินนม กินนี่ หรือว่าเราสิกินอันนี้ นี่นะคะเราสิมาลดความอ้วนโดยการกินเป๊ปซี่ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น นี่สิมากินโยเกิร์ตกับคอร์นเฟลกสองอย่างนี้เราก็สิมาผสมกัน นี่นะคะเราก็สิมาผสมคอร์นเฟลกกับโยเกิร์ตกินนำกัน นี่ แต่ว่าปกติสิกินแบบ original แหมแล้วทีนี้มันมีแบบนี้อ่ะเลยเอาแบบนี้มา นี่ก็สภาพเพิ่งตื่นนะคะ แซ่บพี่น้องแซ่บอืมไม่ค่อย กินของทอดแล้วบ่ได้เช็ดปากเป็นจั่งซี้ตลอดเลย แซ่บเด้อ แต่บ่รู้ว่าได้กินแบบนี้ได้จักมื้อ อาหารอะ โยเกิร์ตคอร์นเฟลกยั่วๆจ้า ข้อยก็ว่าข้อยสิกลับมาเฮ็ดคลิปแล้วพี่น้อง แต่ว่า ใจก็อยากลดหุ่นก่อนค่อยกลับมาเฮ็ด เพราะว่าคนติดตามมันก็บ่หลาย บ่รู้ว่าช่องมันอาจสิบินไปแล้วหรือยัง เพราะว่าคนติดตามมีแค่นิด คันสิไปเปิดช่องใหม่ก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่อีก เดี๋ยว มื้อนี้สิทดลองลงคลิปนี้ไปก่อน คันยังมีมีวิวคนมาเบิ่งก็อาจสิ แลงนี้อาจสิเฮ็ดคลิปเฮ็ดอาหารนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวเป็นคนมักเฮ็ดอาหารอยู่แล้ว จั่งใดก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแลงนี้สิลอง อ่า เฮ็ดคลิปรื้อของในตู้เย็นไปเฮ็ดอาหาร แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดแบบอันนั้นน่ะ เอามาแบบมีหยังก็เฮ็ดอันนั้นแหละ <laughs> จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ถึงสิอ้วนขึ้นก็รักกี้คือเก่าเด้อ บ๊ายบาย